ใครเคยแอบตดในห้องเรียนบ้างคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะสูตรให้หมดปวดตดจังเลยะขอตดหน่อยละกันอโอ้ยโลง่งกลิ่นแรงเหมือนกันนะเนี่ยต้องรีบสูตดให้หมดเดี๋ยวคนอื่นได้กินตบโต๊ดเสียงดังโอ้ยปวดตดอีกแล้วเราต้องตดพร้อมกับตบโต๊ดดังๆคนอื่นจะได้ไม่ได้ยิน เบี่ยงเบนความสนใจแกนั่นอะไรอะ่ะไหนไม่เห็นมีอะไรเลย <c oughs> นั่นไงนั่นไงไหนอะ่ะ <c oughs> เออไม่มีอะไรแล้วเอา้าเปิดเพลงดังๆอุ๊ยตดจอมตีอีกแล้วเราต้องตดพร้อมกับเสียงเพลงดังๆ เพื่อนจะได้ไม่ได้ยินเสียงตดเราใส่ร้ายคนอื่นใครตอดอด้คนนั้นตอดอด้เราได้ยินกับหูเลยค่อยๆปล่อย,อ,ยอ้ยปดตดอ,อีกแล้วค่อยๆปล่อยละกันถ้าไม่มีเสียงก็คงไม่มีใครรู้หรอกว่าเราตด บอกว่าส้วมแตกกลิ่นอะไรเม็นๆน่ะกลิ่นแบบนี้ส้วมแตกแน่เลยแกลงไอทำไมวันนี้เราตดบ่อยแบบนี้เนี่ยวิธีต่อไปเราต้องไอเสียงดังพร้อมกับปล่อยตดออกมาออกตัวก่อนได้เปรียบโอ้ยใครตดเนี่ยแกหรือปา บาปเนี่ยเราไม่เคยตดในห้องเรียนอยา่าอย่าอย่ามาแอบฉันรู้ว่าแกนกตดเอามืออัดไว้โอ้ยปดตอดอีกแล้วอุ้ยเอามืออันไว้แกล้งคุยโทรศัพท์อ,อีกลิ่นตดใครเนี่ยเหม็นจังเลยฮัลโหลได้สิแม่โอเคแกตดหรือเปล่า ได้ได้เดี๋ยวหนูรีบกลับบ้านนะเอ้ยลราคุยโทรศัพท์อยู่อย่าม่ยุ่งจ้าจ้าโอเคค่ะแม่ค่ะใช้น้ำหอมดับกลิ่นอุ๊ยปวดตอบอีกแล้วไม่เป็นไรเรามีน้ำหอมแค่ฉีดคนก็ไม่ได้กลิ่น